เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่มีพุทธศิลป์สวยงามเกศทะลุซุ้มนะ เส้นบังคับพิมพ์นะครับ หัก ยิ่งตรงขึ้นมาแล้วก็มาจุดตรงนี้แล้วก็จะจะมาหักโค้งนะฮะ โค้ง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 มาจุดตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของเส้นซุ้มแล้วก็จะมาแป้วลง แป้วโค้งมนลงนะฮะ มาชนที่เส้นบังคับพิมพ์ ตรงนี้นะฮะตรงระหว่างแขน นะตรงกล้ามนะฮะตรงตรงข้อศอกนิดนึงนะครับ ลงมานะครับ ฐานตันนะฮะจะมีร่องกลาง รางหมูนะฮะ ฐานสิงคมชัด ฐานสิงคมชัดหัวเชิดนะครับ ฐานหมอนรองชั้นที่หนึ่งนะฮะตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินนิดนึงแล้วก็ไล่ไล่เอียงลงไป ไล่พื้นพื้นน่ะพื้นตรงนี้จะไล่เอียงต่ำลงมา ลาดลงมาฝั่งทางนี้นะครับ จะมีเส้นชายจีวร มีฝ่าเท้าฝ่าพระบาทนะครับ มีเข่า สูง ไหล่แป้วนะครับไหล่ตรงนี้จะแป้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะวาดลงมาเหมือนแก้วแชมเปญนะฮะเหมือนแก้วแชมเปญ เหมือนแก้วแชมเปญนะฮะวงแขนเนี่ยจะเหมือนแก้วแชมเปญนี่คือเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์ บกวีนะครับเป็นพิมพ์บกวีแก้วแชมเปญแล้วก็ คางตรงนี้นะฮะ จะแป้วเข้ามา เหมือนกับจะหันหน้ามาฝั่งทางขวามือองค์พระนะครับเห็นหูอยู่ลำไรนะฮะ นี่นะฮะ เป็นพุทธศิลป์เป็นเนื้อ แก่ปูนเปลือกหอยนะครับเนื้อขาวงาช้างนะฮะถ้าเป็นด้านในนะครับ เนี่ยจะเห็นตรงนี้นะฮะจะเป็นเนื้อขาวงาช้างชัด นะฮะ ขาวงาช้างชัดนะครับ เดี๋ยวจะลองขยายให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เห็นจะเป็นเนื้อขาวนะครับ เป็นเนื้อขาวที่รอยเนื้อเปิดนะครับเปิดที่เป็นปิดทองนะฮะเป็นพระปิดทองนะครับปิดทองทั้งองค์นะฮะ นะฮะเนื้อจะเปิดจะเป็นเนื้อสีขาว จะเป็นเนื้อสีขาวนะครับ เป็นเนื้อสีขาว นี่นะครับดูเกศทะลุซุ้มนะครับ แล้วพักจะเหมือนจะหันไปทางฝั่งขวามือขององค์พระทรงพระนะฮะเฉียงไปทางนั้นนิดนึงนะครับ เนื้อจะขาวมากนะฮะขาวสวย เป็นพระปิดทองนะครับทองจะเก่า แม้จะมีการล้างแล้วนะครับมีการล้างแล้วก็ยังทองก็ยังไม่หลุดนะครับไม่หลุดหมดนะฮะจะเป็นทองเก่า นะครับก็จะมีรอย ย่นนะฮะของผิวหนัง ของผิวนะครับรอยย่นของผิวเหมือน เหมือนเป็นรอยชั้นระหว่างน้ำมันต่างอิ้วแล้วก็ แป้งนะฮะคราบแป้งนะครับแล้วก็เป็นปิดทองนะฮะ สามชั้นนะครับ เป็นสามชั้นนะครับ เป็นสามชั้น จะเห็นได้ชัดนะครับ จะเห็นได้ชัดมาก เป็นชั้นๆเลยนะครับเป็นการเปิดเนื้อออกมาหลุดล่อนออกมาเป็นชั้นๆนะฮะนี่นะครับ เป็นชั้นๆมีคราบน้ำมันตันอิ้วคราบแป้งโรยพิมพ์นะครับคราบแป้งโรยพิมพ์แล้วก็จะเป็นปิดทองนะครับนี่ก็จะเห็นมวลสารนะครับมวลสารของพุทธคุณนะครับ มีเนื้อปูนเก่าปูนใหม่นะครับเนื้อปูนสุกปูนดิบรอยย่นนะครับรอยแยก นะครับของเส้นซุ้ม รอยคราบแป้งก็ยังเห็นนะครับ นี่นะฮะรอยคราบแป้งก็ยังจะเห็นอยู่นะครับ รอยคราบแป้ง พระองค์นี้สวยนะครับ สวยนะฮะเส้นฐานสิงวิ่งมานี่ก็จะแอนแอนนิดนึงนะ เป็นเคิร์ฟเคิร์ฟจะไม่เป็นเส้นคมตรงทีเดียวนะครับ ร่องฐานชั้นล่างสุดนะฮะก็จะเป็นร่องหลังหมูนะฮะ ฝั่งนี้จะตัดตรงนะครับ นี่นะฮะก็จะเห็น ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นลาดมาจากทางนี้นะครับลาดเอียงลงมาจนถึงเนื้อเนี่ยเนื้อพระตรงนี้จะเป็นเหมือนจะชนเป็นพื้นผิวเลยนะครับ นี่นะฮะ หัวก็จะเป็นหัวมันหัวเรือนูนนะ <coughs> ไอ มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพระนะฮะนี่ฮะมุมก็จะเป็นมุม โดนโดนลบมุมนะฮะก็จากการเก็บรักษาไว้นานนะครับความคมก็จะหายไปจะเห็นเป็นสันนูนสีขาวนะครับเป็นสันนูนสีขาวจากการกดพิมพ์จากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ การกดพิมพ์นั้นก็จะเป็นแป้วๆเป็นสไลด์สไลด์นะฮะนี่เนื้อขาวมากเลยนะครับ นะที่เนื้อที่เปิดขึ้นมาจะเป็นเนื้อขาวแล้วก็เม็ดมวลสารก็จะออกนะครับเม็ดมวลสารก็จะออกนะฮะจะออกนี่ฮะจะหลุดล่อนออกเป็นขอบฟันตั๊กแตนนะครับเป็นฟันตั๊กแตนนะฮะ ด้านหลังก็จะปิดทองด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะปิดทองด้วย เป็นฟันตั๊กแตนนะครับ นะฮะมี บ่อน้ำตารอยผุดของเนื้อปูนเก่าปูนใหม่ นะครับเป็นรอย คูดนะครับของการปาดองค์หลังองค์พระนะครับ นะฮะเป็นการปาดองค์พระหลังองค์พระนะครับเดี๋ยวดูให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะฮะ พระองค์นี้มีความสวยงามก็คือเนื้อ จะเป็นเนื้อใสนะครับเนื้อใสเหมือนเนื้อหินอ่อนเหมือนเนื้อหินอ่อนเลยนะฮะเหมือนหยก ความสวยงามมากนะครับ นี่นะฮะ เป็นพิมพ์ต้นแบบนะครับก่อนที่จะมีการแต่งแม่พิมพ์นะฮะ ก็พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ต้นแบบก็คือพิมพ์อกวีนะครับอกวีเส้นซุ้มจะเล็กนะครับวงวงแขนก็จะเล็กนะฮะทุกอย่างก็จะยังเล็กอยู่นะครับพอเวลามีการ เอาไปกดเป็นต้นแบบของแม่พิมพ์อื่นๆก็จะมีการแต่งเส้นซุ้มให้หนาขึ้นองค์พระจะหนาขึ้นนะลำองค์จะหนาขึ้นวงแขนจะหนาขึ้นก็จะกลายเป็นพิมพ์อกกระบอกพิมพ์อกพิมพ์ใหญ่พระประธานอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็จะเป็นพิมพ์อื่นๆนะครับเป็นพิมพ์อื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นพิมพ์อกวีทะลุซุ้มนี้นะครับนะฮะก็จะแยกออกมาเป็นต้นแบบก็จะมีแยกออกมาเป็นพิมพ์อื่นอีก สองสาม พิมพ์นะครับอีก สองสาม พิมพ์นะฮะการพัฒนาการของพิมพ์พระนะครับต้องเริ่มจากพิมพ์อกวีนะครับอกวีนะฮะอกวีจะมีทะลุซุ้มกับไม่ทะลุซุ้มนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ใหญ่อกวีแล้วก็จะมาเป็นอก กระบอกนะครับแล้วก็มาเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ แล้วมาเป็นพิมพ์ทะลุทะลุซุ้มนะฮะ นี่นะครับดู สวยงามนะครับองค์สวยงามมาก องค์นี้จะสวยงาม สวยงามสุดๆนะฮะ พระคมชัดสุดๆเนื้อพระนี่นะครับ เนื้อพระนี่นะฮะเนื้อพระจริงๆที่ที่เป็นเนื้อพระจริงๆนะฮะก็จะมีเม็ดมวลสารละเอียดยิบเลยนะฮะเม็ดมวลสารที่ละเอียดแก่แก่ปูนนะฮะเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อแก่ปูนเปลือกหอยเม็ดมวลสารอื่นจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะครับเนื่องจากการปกคลุมด้วย คราบแป้ง น้ำมันต่างอิ้วและก็ยังมีทองที่ปิดอยู่ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ที่ปิดอยู่ก็จะลอกมาเป็นชั้นๆเลยนะครับ ก็จะลอกมาเป็นชั้นๆเลยนะฮะนี่เป็นชั้นๆเลยนะครับเป็นชั้นๆเป็นชั้นๆเป็นชั้นๆเปิดเป็นชั้นเหมือนกับเปลือกไม้นะฮะเหมือนเปลือกไม้ที่ลอกออกมาเป็นชั้นๆนะครับนะฮะ นี่นะครับลอกมาเป็นชั้นๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ดูได้นะครับ นี่คือความเก่า นะครับธรรมชาติ ที่ได้สร้างพระสมเด็จองค์นี้ขึ้นมาเกิดจาก การกดแม่พิมพ์ นะลอง ทาพิมพ์ด้วยน้ำมันตังอิ้ว แล้วก็โรยแป้งโรยแป้งแล้วกดแม่พิมพ์แล้วทั้งสองอย่างนั้นก็จะติดขึ้นมากับพิมพ์กับพระแล้วก็เวลาพระแห้งเรียบร้อยแล้วก็จะมาปิดทองเก็บเพื่อรักษาไว้นะครับนี่คือเป็นชั้นที่สามชั้นที่สี่คือเนื้อพระที่แท้ๆแบบนี้นะครับเนื้อพระแท้ๆที่แบบนี้นะฮะเห็นกันอยู่แบบนี้นะครับนี่นะฮะ เนื้อพระแท้ๆจะเป็นขาว นะจะเป็นเนื้อขาวเลยทีเดียวนะครับสวยงามมากเลยนะครับตรงนี้ นะฮะพุทธศิลป์ก็สวยงามนะครับ นี่นะฮะ เนื้อจะเห็นชัด เห็นเป็นชั้นๆเลยนะฮะออกมาเป็นปริออกมาเป็นชั้นๆเลยนะครับนี่นะฮะ ชั้นบนสุดก็จะเป็นเนื้อทองคำ เนื้อปิดทองนะฮะปิดทองคำเปลวนะครับชั้นบนสุดเลยนะครับ ก็จะมีการดันออกมานั้นคราบว่าน คราบน้ำมันต่างอิ้วคราบแป้งบ้างนะครับที่ติดแน่นจะเป็นคราบแป้งนะครับแป้งโรยพิมพ์นะครับ กับน้ำมันต่างอิ้วผสมกันก็จะเหนียวก็จะคราบแป้งนะครับ ก็ทำให้ พระอยู่ทนอยู่นานขึ้นนะครับ โอเคนะครับ